สวัสดีค่ะ ใครโชคดีกันบ้างคะ ผู้ใดโชคดีแน่เนาะฮานอยศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นให้เนาะ ศูนย์เก้าท่านผู้ชม มาแล้วเด้อจ้า มื้ออื่นติจ้า มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาล่ะเพิ่นแม่เพิ่นให้มาแล้วเด้อจ้า บ่พูดพร่ำทำเพลงเว้าเลยหก หกสี่สาม สี่สามห้าหกสี่ห้าห้าสามห้าหกสามห้า แล้วก็ สองตัวก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าห้า สี่สามสามสี่ห้าสามสามห้า สี่ห้าห้าสี่หกห้าห้าหกนะคะ จ้าแม่เพิ่นให้มาส่ำนี้แล้วก็เนาะท่านผู้ชมเนาะ นั่งก็อันนั่งก็ ไอ้นั่นท่านผู้ชม แฟนคลับก็เข้าใจเนาะนั่งเอาเลขแม่ลงแล้วนั่งอันเอาใบเขียนใบเลขโชว์สอง คลิปอันนั่งเห็นคนอื่นเขาเห็นว่าเขาขึ้นเลขได้นั่งก็เลยเอาลองเบิ่งว่าเนี่ยช่องนั่งก็ถูกปิดไปแล้วจ้ะเจนจิตพรทีวีคอมโบเด้อค่ะเด้อ ฝากบอกแฟนคลับก็มาให้มาเบิ่งช่องสาวดำพารวยกับช่องดำมหาเสน่ห์ channel ค่ะ อีกช่องหนึ่งโดนทำโทษไปเปิดวันที่สิบแปด สิบเก้าพุ่นเด้อท่านผู้ชม นั่นล่ะนั่งก็ลองเบิ่งน่ะโดนอีหลีจ้ะ โดนแล้วโดนแล้วย้อนว่าโดนมื้อ วานนี้เด้อจ้ะเด้อโดนเมื่อวานนี้ที่นั่งเอาอันตัวเลขโชว์นั่นล่ะ ก็เลยถูกระงับไปแล้ว ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อ อันนี้ที่แม่เพิ่นให้นี่คือหวยฮานอย แล้วก็หวยออมสินแล้วก็หวยใหญ่พร้อม เด้อค่ะเด้อแม่เรา บ่ได้มีแต่ส่งไลน์มาแต่บ่ได้ไอ้นั่นแล้วล่ะจ้ะ ผู้ใดอั่นเชื่อเพิ่นก็ซื้อก็บ่เชื่อก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อมื้อวังนั้นนางก็เอาเสียงเพิ่นออกพร้อมนางเพิ่นก็เว้าชัดเจนทั้งออมสินทั้งหวยใหญ่ทั้งฮานอย นางก็ขึ้นหัวข้ออยู่เดะล่ะว่า ทั้งอั่นหวยวันที่สองพฤษภาแล้วก็ออมสินแล้วก็ฮานอยนางก็ขึ้นอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดให้แล้วเด้อจ้ะถ้า แฟนคลับบ่ บ่ถูกใจก็บ่เป็นหยังก็นางเพิ่นก็สิได้บ่เฮ็ดเพิ่นสิได้เฮ็ดแต่หวยใหญ่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอทุกๆท่านโชคดีเด้อจ้า พ้อกันต่อไปเด้อค่ะเด้อ ที่ครอบว่านางเอาตัวเลขโชว์นั่นล่ะช่องนางถูก อ่าระงับไปแล้วเย็นจิตพรทีวีคอมโบน่ะ เข้าไปเบิ่งบ่ได้แล้วเด้อจ้าเพิ่นอันเพิ่น นางถูกทำโทษอยู่ถูกทำโทษแต่เมื่อวานนี่ล่ะที่เอา เลขแม่สมุทรปราการโชว์หน้าจอนั่นล่ะจ้า แต่ว่าช่องอันนี้ลบลบคลิปทันจ้ะช่องนั้นลบบ่ทันโดนปิดไปแล้ว ขอทุกทุกท่านโชคดีเด้อจ้า มาเบิ่งช่องสาวดำพารวยแล้วก็ช่องดำมหาเสน่ห์ channel ก็ได้คือกันจ้า วันที่สิบเก้าจั่งค่อยไปเบิ่งช่องไอ้เย็นจิตพอทวีคอมโบเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นางแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า